ข้าวต้มค่ะห่อข้าวต้มร่วมด้วยช่วยกัน เอาป้าวิ
สวัสดีจ้า
เอามาห่อ
มาเด้อมาห่อข้าวต้มเฮียนบุญนำกันเด้อ
เอา พุ่นน่ะ
บ้านบุญเพิ่นมาห่อข้าวต้มเป็นตาแซ่บบ่มึงดู หุบแล้วก็มี
ห่องามๆโอ้คุณยายห่องาม
กล้วย แซ่บบ่
ใส่กล้วย ใส่ในถั่วก็มีค่ะ ใส่กล้วยพร้อม
ใครมักกล้วยกินกล้วยใครมักในถั่วก็กินในถั่วแต่ว่าสิถูกฮ้อน
บุญก่อนบวช มื้ออื่นบวชค่ะ เอ้ยพุ่นคุณยายห่องามเป็นหยังห่องามละลี่ไปทางไหนแท้อืมเบิ่งของคุณยายอืมงามงามพี่น้องใส่เบิ่งป้าวิของเจ้าห่องามบ่
เด้บ่งามก็สร้างเถาะกินข้าวพุ่นดอกบ่ได้กินข้าวต้มดอก
กินทางไหนพุ่นติ
แม่ไม่ต้องรอไปกินข้างในดอกค่ะจ้ะ
ห่อสองชั้นอยู่ค่ะ
แตกเลย
อันนี้โอ้ มันแตกห่อสองชั้น
ตองแตก
อันนั้นนึ่งข้าว ทางนั้นนึ่งข้าวนี่ห่อข้าวต้ม เอาพับพับให้เบิ่งนะ
นี่พอสิเฮ็ดก็เฮ็ดจั่งซี้
อืม อืม อืม
เพิ่นเจียนตองงามก็งาม
เออ
มันเจียนตองบ่งามก็บ่งามหั้นเดะ
พู้นน่ะ โอ้งามอยู่พี่น้อง
สวยงามบ่จ้า
ยายทางนี้กินข้าวอยู่ค่ะ อันนี้ก็ยังบ่ได้ห่อทางนั้นแม่ครัวอีกห่อเจ้าห่อเดี๋ยวข้อยค่อยห่อใหม่มื้อแลงมีหมอลำเด้อพี่น้องเด้อมาฟังหมอลำ หมอลำใส่ถั่วห่อแล้วข้าวปาดก็ห่อเรียบร้อยแล้ว
ใส่ในถั่ว
โอ้ แขนคืองามแท้วะแขนเจ้า
งามอยู่งามบ่จ้า
<laughs> แขนงามแท้เนาะแขนก็งามคอก็งามเนาะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> อันนั้นทางข้าวนึ่งเด้อค่ะข้าวนึ่งยังบ่เสร็จอันนั้นข้าวปาดค่ะคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมค่ะ ค่ะมื้อแลงฟังหมอลำค่ะ